พูดอะไรอ่ะ ฮัลโหล
โอ้กูลืมซื้อปืนเมื่อกี้มัวแต่คุยกับอะตอมอยู่ เอาต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน ลืมซื้อไอ้วอลด้วย ไม่ใช่ลืมปืนอย่างเดียว อ่าต่อให้ก่อนมัวแต่มัวแต่ตั้งค่ากล้องอยู่
กูเน็ตกระตุก
รีบเหลือเกินสู
กูใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ให้ต่อย
ใช้ได้ใช้ได้
ฮัลโหล
รีบกันเหลือเกินน้องๆ ไปก่อนเลยมึง เกมแรกเราไม่ได้ซื้อปืน เกมแรกกูยังไม่ได้ซื้อปืนเลยมัวแต่เปิดหน้ากล้องอยู่สัวกันลุมฉันเลยนะจ๊ะ ขอคืนขอคืน โอเค โอเค โอเค
ครูใช้ได้ไหมอ่ะเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ต่อยใช้ได้ต่อย โอเค
ไป ต้อมลุยบอล ต้อมลุยมัน มันเป็นแหล่งน้อยของเรา เฮ้ย เล่นเหลี่ยมเหรอ เฮ้ย ไปรุมไอ้ตอมอีกแล้ว ไปรุมแต่ลูกศิษย์เรานี่แหละ
โอ้โหอะไรอ่ะ
ไปรุมแต่ลูกศิษย์เรานี่แหละ โมโหแล้วนะ เกมแรกไม่ได้ซื้อปืน มัวแต่ตั้งกล่องอยู่ โอ้โห มีครูยิงคนเดียวแล้วเนี่ย มาไม่เป็นไร เฮ้ย ตอมขวางทำไมเรา มา แหล่งน้อย เอ้ย แหล่งน้อย <laughs> สวยสวย <coughs> เจอลง YouTube เนี่ย แหล่งน้อย แหล่งน้อย เล่นเหลี่ยมวะ เฮ้ย โอ้ตายแล้ว ลงมาตอมซะเนาะ อะไรนี่อะไรนี่ แบงค์เหรออะไรคุณ นายมันก็แค่ลูกศิษย์เรานะ นายมันก็แค่ลูกศิษย์เราหรอนะ ศึกระหว่างแคนไซล็อก เอาแล้ว แหลกๆนิดนึงเนี่ย มันก็แค่ลูกศิษย์เราอะนะ เหิมเกริมนะอย่ามาเหิมเกริม โอ้ตอมหลุดด้วยอ่าเล่นผู้เดียวแล้วตอนนี้ อ้าว โดนลุมอีกแล้ว โอ้ยิงเอายิงเอาเลยเนาะ โอ้ย เน็กตามโอเคตามโอเค ไม่เป็นไรมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ย มันจะส่งมาลายมาทำไม เอ้ย อย่าเพิ่งส่งสิครับอะตอม อืม ห้าวเหรอคุณแบงค์ อือหือ หล่อซื้อ เราเล่นอยู่ผู้เดียวเว้ยตอนนี้ เอาละเว้ย เริ่มตีตื้นมาแล้วครับ โอ้แหลกนิดหน่อยครับ อัดวิดีโอไปด้วย เปิดพัดลมระบายอากาศความร้อน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเหลี่ยมก้อนเดี๋ยวเหลี่ยมก้อน เพราะว่าฟังไม่ได้ยินนะไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหน เห็นแล้ว ให้มันเหลือสองเลยเหรอ ต้องเล่นเหลี่ยมสามศพ <laughs> เออ ตอนมึงหลุดอยู่เลยมาหรือยังเนาะตอนมันตอนมา มาแล้ว มาที่เกมที่แล้วแล้วนี่หว่าใช่อย่างเงี้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยโดนลุมอีกแล้วตอม สองหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเล่นยากครับวันนี้ โอ้เกินลุมคนคนเดียว เกินไปเกินไป เอ้ยโผล่หัวแตกนะ ตอมมันหลุดอะ อืม โอ้ยลุมลุมลุมไข่ลุมไข่ลุมไข่ เจอลุมตึงเลย ขำไม่ออกกันเลยทีเดียว ไม่โผล่กันเลยทั้งสองตัวเลย สองรุมหนึ่งตลอด โอ้ย เออได้ระเบิดด้วยเหรอ โอ้ย โกงว่ะเล่นระเบิดควันด้วยเหรอ โอ้สองคนยังเล่นระเบิดฟันอีกสู อืม โอ้มีผู้เดียว เปลี่ยนแผนการเล่นครับ ไม่งั้นแพ้ เออได้ระเบิด เกรียนเกิน โอ้ยเกรียนเกิน กลัวแพ้นะบนนี้ โอ้เนี่ยขี้โกงอ่ะเนี่ย โอ้จบแล้ว โอ้มึงสองคนมึงยังโกงกูอีก เกินไป สองคนยังโกงกูอีกเนาะสู โอ้ยยังโกงโกงทุกวิถีทางอ่ะมีชุบตัวเองด้วย โอ้ โกงเกิน โอ้จบแล้ว